ครับ สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ก็คุณยาย ก็ลงเล่นน้ำนะครับ ครับ คุณยายลงเล่นน้ำแบบสบายๆนะครับวันนี้ก็ขอ สวัสดีคุณแม่ ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอให้คุณแม่จง โปรด ช่วยเอ็นดูของคุณยายนะครับ ก็ลงเล่นน้ำแบบสบายใจชุ่มชื่นดีวันนี้ครับแดดร้อนมากครับ ก็หลังจากฝนตกเมื่อ หนึ่งวันสองวันผ่านมานะครับ ก็อากาศก็ ร้อนนะครับ ครับขอกราบสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับวันนี้ใครได้ชมท่านใดที่ได้ชม คลิปของคุณยายลงเล่นน้ำนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคุณยายด้วยนะครับวันนี้ก็ ยินดีคุณตาจะ ดูแลคุณยายให้ดีนะครับท่านใดอยากจะ ช่วยทำบุญกับยายนะครับ ก็วันศุกร์หน้านะครับคุณยายจะได้ทำการไลฟ์สดนะครับ ขายผลไม้ออนไลน์นะครับเพื่อ ได้กิน อาหารอร่อยอร่อยนะครับให้มีกำลังวังชานะครับ นอนลงยายนอนลงนอน นอนลงเร็ว นอนลงนอนลงเจ็บลง นอน นอนลง นอนลงนอนลงเออบอกง่ายๆหน่อยเจ็บเลยเจ็บลง เจ็บ เออเล่นน้ำอย่างสดชื่นเลยครับวันนี้คุณแม่ครับ ชมติดตาม ของคุณยายทองพูนใจดีวันนี้ครับ ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ ก็ขอให้คุณแม่ ใจดีนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ นี่ก็คุณยายก็จะขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นจากน้ำไม่กินน้ำครับไม่กินน้ำตรงนี้เลยครับจะรอไปกินที่น้ำประปานะครับ ที่บ้านนะครับ ยายนะครับบนสูงบนตักบนสูงบน บนสูงบนสูงเออเก่งมากเก่ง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 ยายเอ้ย ยายก็จะเดินไปแล้วครับ เดินหาเล่มหญ้าอ่อนๆนะครับ ไปในข้างๆอ่างน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตะกร้า ของเขานะครับ นี่แหละครับการเป็นอยู่ของคุณยายนะครับ การใช้ชีวิตแบบ อย่างนี้นะครับ ครับ ทุกวันนี้เขาตั้งแต่คุณตาได้ทำ รายการไลฟ์สดของ ผลไม้มาคุณยายได้กินได้อยู่นะครับ อย่างสุขสบายกินแบบ มีคุณแม่อุดหนุนช่วยเหลือ สงสารคุณยายมาโดยตลอดนะครับ ครับก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับวันนี้ นะครับ เพื่อได้เป็นสะพานบุญให้กับคุณยายนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ มีความเมตตาช่วยเหลือช้างแก่ช้างชรานะครับ ครับนี่จะนั่งลงทูตุดทูดักแล้ว <laughs> ครับอ้าวลงมานั่งลง ตานั่งลงเลย นั่งลงเออชึบนั่งลง นั่งลง หาท่าไม่ได้นั่งลงตืบ เอาละเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นกันใหญ่แล้วโศกใจขวาแล้ว อ่าดูเอวอ่อนมากเลยครับเอวอ่อนมากเลย ครับ หันไหม หันมาหันมา ได้หันมา มามามา ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับได้ติดตามชมคลิปของคุณยายทองพูนใจดีวันนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ ก็วันศุกร์หน้าคุณยายจะได้ทำการไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์ให้คุณยายได้กินได้ทานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับคุณยายนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจครับ นะครับ เราต้องขอขอบคุณทุกท่านนะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนต้องขอกราบสวัสดีครับ ลากันก่อนนะครับจะพาคุณยายไปกินหญ้าก่อนสักพักหนึ่งครับ